สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ ตอนนี้ตามแนวทางของคุณพ่ออุดมนะคะ อ่ะสวัสดีคุณพ่อนะคะท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวดูกันนะคะ ว่าก็คือบ่ไปเอาทางผลแล้วมันจังบ่อันนี้หากัน ต้นบักขามผัดตัดตัดต้นบักขามออกพี่น้องก็เลยบ่มีห่มนะคะ ก็บ่ไปเอาทางหลังพุ่นมันจังแปดทางหลังพุ่นไหม
เสียมันห่ม
บ่
รู้สึกว่ายังจับ
บ่มีห่มบ่ได้ยินบ่นึกว่าทางพุ่นมันจังห่มหว่ามันจังแปนมันมันอันนั้นบ่ดังบ่ทางพุ่น
แล้วคุณ
มันดังบ่
บ่ดังบ่ดังแล้ว
ฮะบุญธรรมเพิ่นว่ามันบ่ดังทางพุ่นทางหลังพุ่นแหมมาย่างผ่านไปนี่ก็ได้
มันนั่น ไปก็ได้
ฮะ ไปนี่ละมันยังไง คุณพ่อเพันสีเขาค่ะพี่น้องคุณพ่อสีข้าวนะคะ มันก็ฟ้าเขาคืองามแท้สีเขางามงามเออมาเอาทางพี่แหม่โอ้ขี้ฝุ่นน้ำพ่อก็มีอยู่นี่ว่าซื้อฝุ่นน้ำพ่อ คือบ่ซื้อฝุ่นน้ำพ่อนี่เบิ่งแน่ของเรามันมีอยู่นี่ นี่แม้มันแห้งอยู่
มันผู้นั้นก็ไหลลงไปพุ่นได้เลยก็ได้
นี่ยังอ่ะ
แม่นอยู่มันเปียก โอ้หมองนี่มันนี่เด้แม่นบ่ล่ะเหมาะอยู่อันนี้
อืมมันปวดแล้วโอ้ฉันศูนย์บ่มาศูนย์บ่มาเพราะว่ามีแต่หาหกหกหาไปว่าเนาะ
ค่ะ
แม่นอีหลีว่านี่แม่เพราะว่าอั่น
พ่อหันมาพี่ เอามันมืดทางนี้ต้องหันมาพี่
ปกติ ปกติน่ะมัน
เออเออพ่อหันนั่นน่ะ โอเค
คืนนี้ คืนนี้ซื้อไอ้ซื้อเหล้าศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์สอง
ว่าโอ้ยพ่อได้อยู่ตัวสัน
ยังคันเอายังคันเอาเงินอยู่ซื้อของเขาถือยี่สิบบาท
โอ้ได้การอยู่ตัวนี้ เดี๋ยวค่ะก่อน
ไกลตื่นไกลตื่น
มองนี่ก็ได้อยู่มันใครก็ย่างไปพุ่นแหมมันแปลนมองนี้เนาะพ่อเนาะ
แฟนท่านนี่
เออเอามองนี่ดีกว่าห้านานั่น
สวัสดีครับ
นึกว่ามันอันนี้บ่ได้เลี้ยวเห็นข้างหลัง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณทำนำโชคนะครับเนี่ยได้เดินทางมาตามตัวเลขแนวทางของคุณพ่ออุดมนะครับ
แล้วเหมาะแล้ว
รับแนวทางรัฐบาลไทยคุณพ่ออุดมคุณก็บอกว่า
เดี๋ยวถ้าเอาอันถุงมาอัน
มีที่มาจะห้าหกห้าห้าหกนะครับ
สิเอาไอ้ฝุ่นไปใส่ผักน้ำพ่ออยู่
เออเอาหน่อย
ครับ
อ่า
เอาหน่อย
หกห้าห้าหกนะครับนี่ก็ตามต่อนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ
คนขี้หมูก็มีอยู่พุ่นก็ได้
บ่
สำหรับคุณพ่ออุดมอาจจะมีแนวทางให้
เอาขี้หมูน้ำแล้ว
ขี้หมูก็หลายเดะจังว่าอั่น
รัฐบาลไทยตำลาว
สามถุงร้อยบ่พ่อ
พ่อก็จะให้
ว่าก็ไปใส่ผักใส่หยังเอาโลดแหล้วเนาะ
ทาง ตำลาว
สิเอาไว้ใส่ผัก
บ่บอกดอก
เอาขี้หมูกับขี้งัวนี่แหละเนาะ
เออ
ค่ะพี่น้อง
หมู ไปนำเพิ่นว่า
อ๋อ
คอกห้างเพเบิดแล้วบ่ได้ไปกันใช้มัน
ค่ะ
พ่อสวัสดีครับพ่อ
น่ะ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืมวันนี้มาอยู่หลังหลังโรงสี
อ๋อ
นี่นะครับถ้าแก้โรงสี
จั่งใดล่ะ
<laughs> ถ้าแก้โรงสีนะครับอันนี้
โอ้ยเขาแฮ่งเอาเขาแฮ่งเอากระเทียมมาให้อั่นซุมอั่นหลานเขยอั่น
คุณพ่ออุดม เอามาปลูกบ่ครับ
ค่ะ
แม่น
อืม
กระเทียมใหญ่บ่
กระเทียมใหญ่
อืม
เอามาให้บ่แม่น
หลายบ่ครับ
มันสิบ่อั่น50โลพู้นบ่ห้า
ครับ
โอ้ยพ่อสิปลูกกระเทียมบ่ค่ะบัดนี้
ถุง เพราะว่าอั่นเขาว่าปลูกกระเทียมไปซั่นว่าสิไถนี่โอ้ยว่า
ค่ะ อ๋อปลูกปลูกพ่อพ่อปลูกหยังก็งามหมดเป็นผลิตผลที่ดีเบิดนะคะท่านผู้ชม
แต่ว่ารัฐบาลไทยของพ่อพ่อว่าจะได้ก็พ่อ
รัฐบาลไทยพร้อมว่ากันศูนย์บ่มาก็56บ่ยัง
ครับ
โอ้ย
ว่าเนาะ
เข้าตรง
แม่นอีหลีเนาะ
เออคันศูนย์บ่มาคือ
ๆครับ
ค่ะ
ครับ
56แต่ว่าซุมหมู่นั้นก็เป็นลางแต่ว่า56นี่มันสิเป็นบนพ่อว่า
ครับ
ค่ะ
น่ะ
ครับ
ใช้ตัวเลขพอมาเบิ่งให้ FC เบิ่งนะคะ ก่อนที่จะไปติดตามตัวเลขชุดใหม่เดี๋ยวดูชุดเก่าก่อนนะคะ
คุณพ่อจะให้แนวทางรัฐบาลไทย
ว่าจะได้ตัวไหน
คือตำเล่าวครับมันเนี่ย
รัฐบาลไทยก็บ่ไว้ก็ได้
ครับให้เป็นไปพิจารณาก่อนไงเนาะพ่อเนาะ
แม่นบ่หลายคู่ล่ะจัก
ครับ
คู่สองคู่จั่งซี้นะ
อ๋อ เอาไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวรอดูนะคะท่านผู้ชม ตัวเลขของคุณพ่ออุดมนะคะ
คุณพ่อว่าถ้าศูนย์ไม่ไม่มาจะมาห้าหกโอ้
แต่ว่าก็ศูนย์บ่มาสิมา56จังว่านี่
ครับ ครับ ถ้าศูนย์มาจะมาห้าศูนย์คุณพ่อบอกอ่ะเนี่ยครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าซุมนี้ว่ามันสิเป็นลางอยู่มันบ่มานี่
ครับ มันมามานะครับ
มันบ่มาก็เอามีอยู่นี่ตัวสิมาตัวสิเอาอีกอยู่เดะ
อืมครับมันสิน่าจะกลับมาบอกพ่อ
มันอยากออกนำก้นเดะ
อ่าครับเนี่ยคุณพ่อบอกว่า
อือ
อีกอย่างพ่อก็เน้นทั้งเทิงพร้อมด้วยบนนะครับห้าหกห้าศูนย์นะครับ
นี่
พ่อเน้นๆไว้นะครับ ก็ถือว่า ให้แม่นย่ำอยู่นะสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณพ่ออุดมนะครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นชุดเดิมนะพ่อเนาะ
อ่ะให้ดูอีกรอบนะครับ
ครับ
ชุดเดิมชุดเก่านะคะท่านผู้ชมของคุณพ่ออุดมนะคะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขของพ่อเข้าห้าหกห้าเก้าก็ได้ห้าหกก็ได้
นั่นล่ะ แต่ว่าแต่ว่าระวังระวังมันสิเป็นหกเป็นเก้าว่าจังว่า
เตะเข้าโกเลย
ครับพ่อได้เว้าอยู่เนาะครับนะ
อยู่นี่ทั้งตัวนี้เออ
อ่ะพอสถิติ
นี่
ค่ะ
เก่า
หกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกันไหม
IFC เพิ่นได้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวก็มาเอาใหม่เพราะว่ามีในใจเดี๋ยวสำหรับแนวทางรัฐบาลไทย แต่ก่อนจะไปเอารัฐบาลไทย ขอตำลาว
เล่า เล่ามือในมืออื่นบ่
พรุ่งนี้ครับวันศุกร์ครับ
พรุ่งนี้ค่ะพ่อ
วันที่สี่ครับ
วันศุกร์ วันศุกร์
ขอคิดให้แบบสดๆนะครับ
อืม
แต่มีในใจไว้แล้วพ่อ
วันศุกร์ มีเอาบ่หลายหางดอก
ครับ
วันศุกร์ก็ได้
บ่เอาหลายหางพ่อว่าบ่เอาเต็มสูตร
เออ
แต่ว่าสิคัดให้แขนแขนสิบ่ค่ะ
ครับ
เอาชุดเน้นๆไว้เนาะพ่อเนาะแสดงว่างวดที่ผ่านมาโชคดีว่ะพ่อ
นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุยน้ำเพิ่นก่อนก็ได้พ่อ
เดี๋ยวก่อนได้ก็ได้
คุยน้ำเพิ่นก่อนไปบ่เป็นหยัง
อะไร
งวดนี้ก็สิมานี่คือเก่าบัดนี้ตอนนี้นี่จะให้
เออ เหล้า
ลาว
เหล้าตำเหล้า
ให้ตำลาวก่อนนะคะท่านผู้ชม
ตำเหล้า
ตำลาวกับไทยเนาะ
ครับ
นะคะเมื่อวานพ่อพ่อถือบ่จ้ะศูนย์สี่บ่
ตำเหล้า ใจ ถือทุนจีอยู่
โอ
ก็บ่ซื้อห้ลายพอซื้อ10บาท20บาทไปก็ได้
อ๋อค่ะอ่าดี
ซื้อเพราะว่า FC เพิ่นก็ผู้เพิ่นโทรมาก็โทรมาอยู่
พ่อบอกเข้าไปบ่
พ่อก็บอกว่าให้ไปจับสองกับสี่นั่นล่ะ
ค่ะ
กับอันศูนย์นี่ล่ะ
ครับ
มีสองมีสี่มีศูนย์ให้จับเอาชุดนี้
แม่น จับตัวนั้น
วันวันศุกร์เนี่ยพ่อ วันศุกร์ที่สี่เนี่ย เด่นตัวใดพ่อ
วันศุกร์ที่สี่นี่มันก็
ครับ
มันก็ต้องเด่นหนึ่งเด่นสี่นั่นล่ะ
ตำลาว
เด่นหนึ่งกับสี่นะครับ
แม่น
สำหรับสายวิ่งสายลูดนะครับ
แต่ว่า
หนึ่งกับสี่
ถ้าอันนี้ก็หนึ่งหนึ่งหลักสิบ
ครับ
จั่งซี้แหม
อ๋อหนึ่งหลักสิบ อันนี้ตำลาวบ่พ่อ
แม่น
เด่นหนึ่งเด่นสี่เด่นหนึ่งเด่นสี่
เออเอาเดี๋ยวก่อน
ข้างหน้าเขาบ่ครับ
เราเข้าไปเฮ็ดทำบุญบ้านว่าซั่นว่า
บ่
อ๋อครับ
สิให้ก่อนอยู่
สีให้แล้วบ่
ทันได้แล้ว
อ๋อว่าท่านได้แล้วอ่าเดี๋ยวรอ
เออ
ขายเขาอยู่ <laughs> ไปสีเขาอยู่นะคะ ลูกค้าก็หลายหลายนะคะ
โอ้โอ๊ยอย่าว่ากินข้าวบ่ตรงเวลาพร้อม
ค่ะ
ครับ
มื้อนั้น
เฮ็ดแต่งานเนาะ
ทำงานเนาะครับเนาะ
แต่เป็นก็พอได้ไปหาหมอ
ครับ
ค่ะ มีแต่เร่งใส่งานบ่พ่อ
ไป ไปอันแต่เช้า
ครับ
ค่ะ
ปาดจุเที่ย500-600 800มาปา
สวัสดีคุณครูสิรินะคะ
800เออ จับหนึ่งแล้วพ่อ
คุณแม่มณีสวัสดีคุณลังสีสวัสดีค่ะ
พ่อว่าหนึ่งแล้ว
เด่นหนึ่งกับสี่นะครับเอาจับคู่มาพ่อ
เออ
จับคู่ค่ะ
มันก็หนึ่งหนึ่งใจเจ็ดใจเนี่ย
หนึ่ง หนึ่งเจ็ด
ครับ
หนึ่งเจ็ดค่ะ
หนึ่งเจ็ด
จะจะให้จักสุดพ่อ
มันเดี๋ยวจะสามสี่ชุดนี่ล่ะ
ครับ อ่ะหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
เอาแคนแคนสามหรือสี่นี่พ่อ
เอาสี่ตัวนะครับอันนี้ก็มีสี่น้ำมันเอา
เอาสี่สุด สี่หยังค่ะ
เอาสี่สี่เจ็ดสี่เก้านั่นล่ะ
สี่เจ็ดกับสี่เก้านะคะ มีแค่สี่คู่เท่านั้นนะคะท่านผู้ชม
หนึ่งกับสี่ประกอดข้อกันมาบ่พ่อ
หนึ่งกับสี่มันก็บ่แน่ล่ะแต่ว่าจับเอาจับไว้
ครับ ครับ
บางทีมันมันใส่กันเลยก็ได้
ค่ะ
พ่อเคยโชคดีได้สามตัวบ่พ่อ
สามตัวมันก็เข้าโต๊ดเข้า
บอกครับ
นี่ก็มีคือกัน
อืม มีสามตัวป่ะจ๊ะ
ครับ
เออ
คุณพ่อเอาสามตัวไหม
เอาอัน เอาสามสามใส่ก็ได้
ครับสามหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเก้า
แม่น
สามสี่เจ็ดสามสี่เก้าใช่ไหมครับเนาะ
ครับครับ
อืมครับสำหรับแนวทางสามตัวนะครับลักลอยของคุณพ่อให้สามนะครับ อาจจะให้หนึ่งคู่นะครับ จะให้หนึ่งคู่นะครับ จริงๆพ่อให้จับใส่ได้เลยนะครับสามหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเก้าสามสี่เจ็ดสามสี่เก้านะครับ
เออนั่นแหละ
ตอนให้เน้นชุดได้พ่อ
เน้นก็หนึ่งเจ็ด
เอาหนึ่งเจ็ดนะครับเนาะ
หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดนี่ล่ะ
หนึ่งเจ็ดกับสี่เจ็ดนะครับอ่ะบ่ยากนะครับสำหรับแนวทางสามตัวนะครับสามหนึ่งเจ็ดสามสี่เจ็ดนะครับ
เอาง่ายๆพ่อเน้นหนึ่งนะถ้าแม่นจะรูดก็รูดหนึ่งเลย
ครับ
ค่ะ
จะรูดก็ได้
เน้นหนึ่ง วิ่งลูดคือลูดหนึ่ง
แม่น ครับ
จังได้หนึ่งกับมาอีพอว่า
รูดหนึ่งก็หนึ่งหนึ่งหลักสิบไปเลยสินะ มันจังมันจังบ่ได้เบิดหลาย
อ๋อหนึ่ง ให้เอาลักซิบบ่พ่อ
อืมครับ
หลักสิบเขา
ค่ะ
เขารูดหลักสิบไปเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันบ่ได้หลายคู่เด้มัน
ครับ
บางทีก็พลาดไปแต้มหนึ่งไปจังซี้นะ
นะให้คุณพ่อ โชว์นะคะ
อ่ะสำหรับแนวทางตำลาวนะครับอ่ะให้คุณพ่อโชว์ให้
โชว์นิดนึง
FC เบิ่งนะครับ คุณพ่อก็บอกให้หลายชุดนะครับ คุณพ่อเพิ่นให้แค่นี้นะครับ มีตัวเลขอยู่สี่ชุดนะครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสี่เจ็ดสี่เก้านะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับหนึ่งกับสี่นะครับ เด่นหนึ่งรองสี่นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับผู้ใดโชคดีมีโชคลาภนะครับหรืออยากร่วมทำบุญกับคุณพ่อนะครับ เบอร์โทรของคุณพ่อนะครับ 0 6 5 3 9 3 8 9 4 6 นะครับผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับคุณพ่ออุดมนะครับอ่าโทรมาหาคุณพ่อได้นะครับ คุณพ่อเขาก็เป็นสายบุญนะครับเพิ่นก็มักทำบุญตามวัดต่าง ๆนะครับ ส่วนมากก็ทำในหมู่บ้านเฮาเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อืมไปเฮ็ดวัดนะครับ ไปบำรุงวัดอยู่หมู่บ้านเฮาเนี่ยนะครับ หมู่บ้านน้องแวงนะครับอ่ะก็เป็นตัวเลขแนวทางของคุณพ่อนะครับอ่ะผู้ใดยังบ่ได้เดี๋ยวให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะครับ
อ่ะใคร อ่ะใครเข้ามาแคปหน้าจอพ่อบังอันเบอร์โทรเอออ่าโอเคอ่าใครเข้ามาแคปหน้าจอได้เลยนะคะสำหรับตัวเลขนะคะของคุณพ่อนะคะท่านผู้ชม
อันนี้ตำลาวนะครับเด้อผมมาลืมเขียนบัญชีไหมเขียนบัญชีให้นะครับตำลาววันศุกร์ที่สี่นะครับอ่ะตำลาวศุกร์ที่สี่นะครับ ตุลาคม 2567พ่อผมขออนุญาตเขียนบัญชีนะ <laughs> ยันครับสน ลืมบัญชีโอ้ย
ลืมวันที่พี่น้อง
เออ แม่น
อ่ะสำหรับแนวทางตำลาวศุกร์ที่ 4 ตุลาคมนะครับ ของคุณพ่ออุดมนะครับ ตอนมันพุธที่ผ่านมานะครับ คุณพ่ออุดมโชคดี 04 อยู่นะครับอาลองติดตามไว้เป็นแนวทางไว้นะครับเนาะก็โชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับแนวทางตำลาวพรุ่งนี้นะครับอาแคปหน้าจอยเด้อครับเด้อ
เพราะว่าไอ้เลขเลขลาวช่วงนี้มันมีเลขตัวเดียว
ค่ะ
เป็นยังไงกว่าครับ
จั่งจั่งอั่นสี่มันออกวันที่สี่ที่มันก็บ่มีตัวใดประกบแม่นบ่
ครับ
บัดนี้ออกวันที่สองหนึ่งก็บ่มีตัวใดประกบ
ครับ
เราก็ต้องหาตัวประกบเอา
อืม
อืม
ครับ
หาตัว
อ๋อ
หลักศูนย์หลักหนึ่งจั่งซี้นะประกบเอา
ค่ะ
เพราะว่ามันสิบ่มีก็กับกับสิเบิ้ลเท่านั้นคันออกจากนั้น
อืม มันเป็นเลขประจำวันบ่พอสิอืม
แม่น
ครับ
แต่ว่าอั่นอันนี้ มันมันวันที่สี่มันบ่มันออก
ครับ
นั่นล่ะเพราะว่าอยากให้เน้นนั่นถ้าสมมุติว่า มันเป็นเบิ้ลจั่งซี้นะ
ครับ
ค่ะพ่อ
อยากอยากให้เป็นที่สี่นำจั่งซี้นะเบิ้ล
โอ้เดี๋ยวผมเขียนเพิ่มให้
อ๋อ
FC ก็ได้ครับมาพ่อให้เพื่อน
คันเบิ้ลกัน
อย่าลืมสี่สี่นะคะท่านผู้ชม
ได้แคปไว้มันครบสูตร เพราะว่าน่าจะเป็น 44 นะครับเจ็ดกับ 347 นะครับ ถ้าเบิ้ลมาจะเบิ้ล44 นะครับสำหรับแนวทางของคุณพ่ออุดมนะครับอ่ะพุธที่เอ้ยศุกร์ที่ 4 นะครับก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับแนวทางตำลาวพ่ออุดมนะครับ
เฮงๆรวยๆค่ะ
ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ
เออ FC โชคดี
ค่ะพ่อ
ได้เข้ามารับชม
เออ
ให้โชคให้หมาเนาะพ่อเนาะ
โชคให้หมาน
ติดตามนะครับเด้อ
ค่ะ อ่าขอบคุณทุกท่าน
ตำลาว
พ่อขอบคุณหลาย ๆ ค่ะสำหรับตำเล่าวนะคะใครที่ติดตามรับชมและคลิปนี้นะคะ ยังไม่โชคดีมีโชคลาภนะคะ เดี๋ยวไปติดตามของดีของหลวงปู่ศิลา แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามในคลิปต่อไปนะคะ จะเป็นตำไทยนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่ง S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ บูชามาจากที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะอ่าสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ